สวัสดีครับเพื่อนๆผมโชคคนบ้านๆนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมกล้วยไข่ของผมนะครับ นี่ ตั้งปีแล้วครับนี่ต้นนิดเดียวครับนี่ นะครับ นี่ นะครับผมได้ทำการแต่ง กิ่งแต่งทางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ หลังจากที่เจอฝนหนักไปเป็นอาทิตย์นะครับนี่ บางต้นก็ ออกลูกออกเครือแล้วนะครับนี่ ดูนะครับ ดูออกเครือแล้ว นี่ เครือนี้ก็ อีกประมาณ3 อาทิตย์ถึง4 อาทิตย์นะถึงจะตัดไปขายได้นะครับ นี่เครือหนึ่ง เครือนี้ก็ ตัดได้แล้วนะเครือนี้ตัดไปขายได้แล้ว ก็อาทิตย์หน้านะ อันนี้เพิ่งตัด ไปขายรอบนึงนี่คุณแม่เขา แล้วก็ตอนนี้เริ่มโตขึ้นมา นี่อันนี้ก็เหมือนกับเครือแรกนะ 3-4 อาทิตย์ถึงจะตัดได้นะครับ นี่อันนี้ก็เพิ่งตัดไปต้นนี้เพิ่งตัดไปนะ นี่นะ โชคดีนะครับของผม ที่น้ำท่วมแล้วก็ไม่ท่วมขังมากนะ นี่ อันนี้ก็ 3-4 อาทิตย์นะครับนี่ 3-4 อาทิตย์ถึงจะตัดได้ อันนี้เพิ่งตกปลีตกเครือ นี่ นะครับ ของผมได้ตัดขายไปได้หลายรอบแล้วนะครับกล้วยไข่เนี่ย นี่ก็อีกเครือหนึ่ง นี่ก็ประมาณ2 อาทิตย์นะ ถึงจะไปขายได้นะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งนู้นกัน นี่นะครับ นี่ก็อีกเครือหนึ่งนี่ อันนี้ก็อีก1อาทิตย์นะตัดได้ อันนี้ก็ตัดได้เลยตัดได้อีก1อาทิตย์เหมือนกัน นี่นะเพื่อนๆนะดู นี่ นี่ นี่นะอันนี้ตัดได้เลยอีก1อาทิตย์ก็ได้ นี่นะครับ อันนี้2อาทิตย์ ถึง3อาทิตย์นะ นี่นะครับเขือนี่ นี่ ของผมรอบนี้มีไม่เยอะนะเพื่อนๆนะ ก็เริ่มแตกใหม่มา หลายเครือเหมือนกัน อันนี้ก็เพิ่งแตกเครือ อันนี้เครือใหญ่ ยังไม่ ได้ตัดปีทีนะครับนี่ นี่ต้นใหญ่เลยนะครับผมนี่ รอบสองนะเนี่ย นี่ตัดไปแล้วนะครั้งหนึ่ง ต้นเก่าก็ต้นใหญ่แล้วใหญ่กว่านะใหญ่กว่าเดิมนะของผมนะนี่ดู ใหญ่มาก ต้นนี้ นี่ 3-4 อาทิตย์นะนี่ เครือนี้นะ ใหญ่มาก ดูต้นใหญ่นะครับนี่ใหญ่ใหญ่ นี่ เดี๋ยวไปดูต้นนี้นะครับนี่ ต้นนี้ก็ใหญ่นะต้นใหญ่มากเลยดูเครือ ก็ใหญ่นะครับนี่ ดูเครือใหญ่มาก ดู กล้วยไข่นะครับเนี่ยนี่ดูใหญ่มาก อันนี้ก็ประมาณ1อาทิตย์นะตัดได้เลยนะครับ ดูนี่ผมได้ทำการแต่ง หน่อแล้วนะครับนี่ดู แต่งหน่อแล้วนะ นี่ต้นเก่า อันนี้ก็ต้นใหญ่ที่มาแทน ต้นก็ใหญ่อยู่ ยังไม่ตก เครือทีนะครับ เอาไปดูต้นนี้นะ ต้นนี้ 3-4 อาทิตย์นะครับนี่ นะ 3-4 อาทิตย์ก็ตัดไปขายได้ นี่ก็เหมือนกันนะ นี่ เดือนกว่าๆถึงจะตัดได้นะ เครือเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็1 อาทิตย์อาทิตย์หน้าก็ตัดไปขายได้เลย นี่ อาทิตย์หน้าไปตัดได้ อันนี้ก็เดือนกว่าๆถึงจะไปขายได้นะ ดู เห็นนะครับเพื่อนๆ นี่ต้นนี้ นี่ก็อีกต้นนึง นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็อาทิตย์หน้าตัดได้นะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ย ของผมนะครับ ก็ ถ้าบำรุงลูกให้ลูกใหญ่จริงๆนะถ้าเพื่อนๆชอบลูกใหญ่จริงๆก็ ใส่สูตร13 13 21นะครับเพื่อนๆ นี่ ใส่เดือนละครั้งนะครับครั้งละ 1-2 กำมือนะ ต่อต้นนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ